ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาครได้ร่วมกับนายธนะโชคพระสมบัติผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต 3 ภาคกลางและนายวรชัยแก้ววิจิตรผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดสมุทรสาครรวมถึงเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการนำเอาหมายศาลทำการตรวจค้นที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะเขาพบว่ามีโรงงานน้ำแข็งร้างในพื้นที่หมู่ที่ 1 ตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครหลังจากที่มีการสืบสวนสอบสวนเขาทราบว่าสถานที่ดังกล่าวมีการลักลอบใช้ไฟฟ้าและเมื่อไปพบกับแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมา1คนเป็นผู้รับดูแลเขาก็เลยทำการตรวจค้นพบเป็นของกลางเป็นเครื่องขุดบิตคอยน์จำนวน 690 เครื่องมูลค่ากว่า 69 ล้านบาทแล้วก็มีฮับอีก 17 เครื่องรวมถึงยังมีหม้อแปลงไฟฟ้าอีก 1 เครื่องนอกจากนี้ค่ะยังมีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอีก 2 เครื่องแล้วก็สายไฟอลูมิเนียมถึง 24 เส้นมีความยาวถึง 30 เมตรด้วยกันค่ะและยังรวมทรัพย์สินที่มีการตรวจยึดมาได้กว่า 70 ล้านบาทซึ่งทางพันตำรวจเอกพิเชษพงษ์แจ้งคล้ายคมผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาครเปิดเผยนะคะว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขามีการแจ้งประเมินมูลค่าความเสียหายประมาณ 10 ล้านบาทต่อเดือนส่วนความเสียหายก่อนหน้านี้ค่ะอยู่ระหว่างการตรวจสอบด้วยเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจยึดของกลางทั้งหมดเพื่อทำการควบคุมตัวแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานำส่งพนักงานสอบสวนเพื่อทำการขยายผลหาตัวเจ้าของที่แท้จริงมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ